ละ
บ่สวยเพราะไปบินบาทละบ่
เอา
แม่นไทยละบาท
เอา ไม่อย่างแต่นางอยู่เทิงน่ะ
เอามาจะไปที่กระพานตัวคุณหญิง
พาจังไหนมันคือเสียโกงแท้
เอาไปฉีกปากไว้ระบาด
ผู้ใดนี่มิดนาให้
ฮะ
ไม่หยังนี่
แม่
ที่จังไหนมันเป็นผู้พี่พี่แถม
อ้าว
อันนี้มันคือใครเห็นละโง่
ที่ว่าเลยเขาฝันเราเอาไงที่หนี
มีผู้ที่จะเทียมไหม
ที่สามเทือแล้ววันนี้นะ
เอา ก็รู้อีกเสียมาถามหัวซึก
ไปซื้อมาแล้วมาตัวฉันบอกคือว่าหิน
โอ๊ย
อยู่ไม่ใช่ไหนยังบอกว่าบวชนี่
ใส่อันนี้ละเตยล่ามันสวยแล้วมันต้องลงไป
อ้าวหยุดหยุดหยุด เขาคิดว่าใจจะเต้าที่ นี่ที่กับใจด้วยกัน
เอาละเอาละ
เอาสวดๆทั้งหลายนะครับพี่น้องครับผม สวยจังแน่มากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่าเป็นพี่น้องสิบยุเป็นหมู่นะครับกราบขอบพระคุณหลายๆจบลงไปครับผมสำหรับเพื่อนประกอบเกาหลีพี่น้องครับกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาว บ้านหนองหัวพ้น
พี่น้องน้องหัวคนบ่ต้องใส่บ้านนะมันทานยาก
ขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับผมไปถึงพระเดชพระคุณเจ้านะครับพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกนามที่เมตตาเกื้อหนุนหลักทีมงานผู้นำชุมชนนะครับลูกหลานเสียงอีหกเคยมาอาศัยเลยบุญอาศัยไพ่เพลิงครับหาผักอยู่ศาลาใหญ่ห้องนี่ละ
ขับมาซ้อมรับอยู่นี่ละ
แม่มือสองมือมาสอบรับเรือนในยารับบ่ได้ลูกไผ่เป็นกระเทยยุสลาเพื่อนนี่แหละครับพี่น้องครับกราบขอบพระคุณหลายๆที่ยังหักยังเมตตาขอบพระคุณพ่ออ้วนพร้อมกันพ่ออ้วนเป็นอายุบ้านนี่ซ้อมกับลูกหลานบ้านนี่ล่ะกลับกับทีมงาน คุณเบียร์ครับทีมงานเจ้าภาพของเฮานำนะครับผม หลอกวันห้องกลับไปซักป่าอยู่หน้าเพื่อนแบบนี้แหละไอ้
รอบนี้ก็จะไปอีก
<laughs> ขอบคุณหลายๆที่เมตตาที่งานมารับเสียงที่หกหลวงพงศกรในวัดรวมสมบูรณ์ประดับเกียรติครับกับมัดบุญมหากาชินอันยิ่งใหญ่ในคำที่นี่นะครับผม ครับ
ได้
แต่หลวงพี่ต้องไปบิณฑบาตอย่างพี่น้องบ่มีอันอื่นเข้าสิเดียวนี้
วันนี้โศกได้ดีมาก
มันเป็นเมียกันแล้วเรื่องมันพี่น้องยังหลายอยู่คือเก่านะครับ
วันนี้โศกดีมากเลย
แล้วพี่น้องกันเต้ย
ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆเสียเต้ยละละวันนี้ก็เสียเต้ยเราขอฝากศิลปินพระเอกนางเอกชีวิตครับในห้องอบใจพี่น้องน้ำแน่นะครับผมโดยเฉพาะพระเอกนางเอกประจำที่งานนะครับเพราะว่าสิเป็นลำแพนธิดาครับน้องโอ๊ตฉลองชัยนะครับแล้วก็น้องขอบคุณเชิญอุ้ย
แต่ ลำโศกดีแต่ว่า ลำตอนธรรมดา ตอนที่นั่น มันเหมือนมันไม่มั่นใจยังไงไม่รู้ใช่ไหม นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เอาใหม่ เอาใหม่ แต่ว่าลำโศกดีแล้ว
หลายปีแล้วก็ให้น้อง
พอแล้ว <laughs> โอ้ย <laughs> หัวขวัญพ่อใครเนี่ย เนี่ยหลวงพ่อได้ไหม หลวงพ่อไหม โอ้ยเนาะ ไอหลวงพ่อใครอ่ะ <laughs> หลวงพ่อหลวงพ่อ ก็มีจังสั้นหลวงพ่อน่ะ หลวงปู่ อันนี้หลวงพ่อ ไอ้นี่หลวงแม่เหรอ <laughs> โยมแม่หลวงแม่
เยื่อใยใจห่าง เป่าเอาบ้างห่างเช็ดน้ำตา มือข้างของผม ถ้าต้องเท่าเก็บกระดาษชีวิตเรายังเอาไว้มา จะได้เบา บาง
ผู้งามงามแท้ ผู้งามงามบุดะรู้สวัสดิ์แท้ อ่า